จะเป็นไปได้จริงเหรอครับ ที่เรื่องผีสามารถพิสูจน์ได้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์ มาร่วมหาคำตอบพร้อมกันที่นี่ครับ กับ Ghost Lab ฉีกกฎทดลองผี สวัสดีครับ ผมแบมปิติพัฒน์ครับ วันนี้แบมพาพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะฮะมาที่ห้องทดลองครับ ที่จะมาร่วมพิสูจน์กันและมาฉีกทุกกฎของการทดลองกับ Netflix Film เรื่องแรกเลยครับ เรื่องล่าสุดนี้กับ Ghost Lab ฉีกกฎทดลองผีครับ นี่เป็นหนังผีสายวิทย์ แนว thriller ดราม่านะครับ ที่เป็นเรื่องแรกสำคัญเลยฮะกับการร่วมมือครั้งสำคัญระหว่าง Netflix และ GDH ครับ ที่เป็นการนำผลงานสร้างสรรค์ของคนไทยเนี่ยนะฮะไปสู่หน้าจอทั่วโลกครับ และเป็นการยกระดับภาพยนตร์ไทย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ storytelling การเล่าเรื่องราวไปจนถึงเทคโนโลยีและอีกมากมายครับ ซึ่งวันนี้สิ้นสุดการรอคอยครับ 26 พฤษภาคม ร่วมรับชมพร้อมๆกัน สตรีมมิ่งพร้อมกันทั่วโลก 2 ทุ่มครับ จุดเริ่มต้นของการทดลองในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนะฮะ มาร่วมหาคำตอบพร้อมกันกับโปรเจกต์ผีนี้ครับ ท่านแรกครับ ผู้กำกับของเรานะฮะ เรียนเชิญเลยครับ คุณก๊อฟปวีณภูริจิตปัญญาครับ
สวัสดีครับ
และนักแสดงทั้ง 3 ท่านนะฮะ ท่านแรกครับ คุณนิชาณัฐนิชา ท่านที่ 2 ครับ คุณไอซ์พาริสครับ และท่านที่ 3 ครับ คุณต่อธนภพครับ สวัสดีทั้ง 4 ท่านนะครับ สวัสดีครับผม เชิญนั่งได้เลยฮะ ร่วมพูดคุยกันหน่อยนะฮะ ถึงโปรเจกต์นี้ โอ้โห หลายหลายคนรอคอยมากๆนะฮะ เดี๋ยวได้คุยกับเหล่านักแสดงทั้ง 3 ท่านแน่นอนนะฮะ แต่ขอคุยกับผู้กำกับของเราก่อนนะฮะคุณก๊อฟครับผม
ครับ ครับผม ครับผม
แน่นอนสำหรับภาพยนตร์แนวสยองขวัญ โอ้โห ทางของพี่อยู่แล้ว ทั้ง 4 แพร่ง
อืม
5 แพร่ง บอดี้ศพ 19 ใช่ไหมฮะ
ครับผม
มาในครั้งนี้ครับ กับการโอ้โหพาภาพยนตร์ไทยไปสู่แพลตฟอร์มคนดูทั่วโลกเลย Netflix ฟิล์มเรื่องแรกกับ GDH
ใช่ครับผม
รู้สึกไงบ้างครับ
ก็ต้องบอกรู้สึกตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าในฐานะผู้กำกับภาพยนตร์เนี่ย เวลาเราทำภาพยนตร์ออกมาเรื่องหนึ่งเนี่ย เราก็ความใฝ่ฝันสูงสุดมันคงไม่ใช่เรื่องของรายได้หรือรางวัล มันคงเป็นเรื่องอยากให้คนดูหนังเราเยอะที่สุด
อืม
ซึ่งเมื่อเรามา ทำกับ Netflix เนี่ย
ครับ
มันมีโอกาสที่ทำให้คอนเทนต์เรื่อง Ghost Lab เนี่ยไปสู่ระดับโลกครับระดับ worldwide เลย ซึ่งก็ โอ้โห มันไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนสำหรับตัวผมเอง
อ่าฮะ
แล้วก็สำหรับที่
ครับ
GDH ด้วย
งั้นคือตรงตามที่ต้องการเลยให้คนดูได้ชมมากที่สุดเลยซึ่ง
ใช่ครับผม
Netflix โอ้โหคนรับชมทั่วโลกเลย
ใช่ครับ
นะฮะแล้วจะต้องมีการแบบปรับตัวหรือว่าปรับเปลี่ยนอะไรไหมครับเพราะว่าปกติแล้วภาพยนตร์ที่ทำก็คือฉายในโรงแต่คราวนี้อยู่บนหน้าจอ
ใช่ครับ
Netflix ฮะ
ครับ ต้องบอกว่าพิเศษกว่าเดิมด้วยครับผม
ครับ
คือมาตรฐานแบบโรงภาพยนตร์เดิมเนี่ยเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการถ่ายทำหรือว่าเรื่องการ post production ระบบเสียงแบบโรงภาพยนตร์ 5.1 ครับ แต่ว่าที่พิเศษเพิ่มเข้าไปอีกก็คือ
อืม ครับ
มาตรฐานของ Netflix ครับผมก็คือภาพยนตร์เรื่องนี้เป็น
ครับ
หนังไทยเรื่องแรกที่ทำบนระบบ Dolby Vision
อือฮึซึ่งคือ
ครับ ซึ่งระบบ Dolby Vision เนี่ยเป็นมาตรฐานของ Dolby อะครับซึ่งเป็นมาตรฐานทางภาพ
ครับ อือฮึ
มันจะให้ภาพที่คมชัดแล้วก็สีสันเนี่ยตรงกับที่เราตั้งใจอยากจะสื่อสารมากที่สุดครับอย่าง
อ่าฮะ
สีดำก็จะดำสนิทอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
อืม
ซึ่งมันก็ต้องมีอุปกรณ์ที่รองรับในการชมระบบนี้ด้วยเช่นสมมติว่าถ้าที่บ้านใครเนี่ยมีทีวี
ครับ
4K หรืออะไรพวกนี้นะครับ หรือว่า iPad รุ่นใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ก็จะสามารถรับชมระบบ Dolby Vision ได้
ครับ
แต่ว่าถ้าใครที่ไม่มีเนี่ยก็ไม่ต้องว่าเอ๊ะฉันจะได้ดูแบบเต็มจริงๆแล้วตัวระบบของ Netflix เองเนี่ยเขาก็จะมีการทำให้ มันเหมาะกับ อุปกรณ์ของแต่ละอุปกรณ์อยู่แล้วว่าสมมติถ้าอันนี้รองรับดีที่สุดก็จะส่งไปแบบดีที่สุด
อ่าฮะ
อันนี้รองรับลงมาปุ๊บก็เป็นแบบนี้แบบนี้ แต่ยังไงก็คมชัดแล้วก็เสียงดีแน่นอนครับผม
ครับผมโอเคจัดเต็มนะฮะเพื่ออรรถรสที่แบบว่าเต็มเปี่ยมเลยทั้ง Dolby Vision และเสียง
คือผมว่า ไม่แพ้โรงหนังเผลอๆเนี่ยอาจจะดีกว่าโรงหนังด้วยซ้ำ
อะฮะ
ครับผม
นะฮะแล้วก็รับชมผ่านที่บ้านหรือว่าทุกที่เลย
ใช่ๆสมมุติว่าถ้าบ้านใครมี
นะฮะ
home theater เนี้ยโหผมว่าแจ่มเลยหรือว่าถ้าใครไม่มีไม่เป็นไรครับใส่หูฟังก็ได้
ครับ แจ่มเลย อะฮะ
เพราะว่า sound เรื่องนี้ดีไซน์มาแบบว่าสุดๆจริงๆ
โอเค
ครับผม
นะฮะอื้อฮือ สองทุ่มแปลว่าทุกคนคือรอมากๆแล้วนะฮะทีนี้เข้าเรื่องเลย
<laughs> ครับผม
Ghost Lab ครับขออนุญาตถามถึงคอนเซปต์เพราะว่าทราบมาว่าคอนเซปต์ไม่เหมือนกับแบบหนังผีทั่วไป
คือตัวผมเองแล้วก็ที่ GDH เนี่ยเราทำหนังผีมาหลายเรื่องแล้วครับ
ครับ
แล้วเราก็เอาจริงต้องบอกตรงๆว่าประสบกับภาวะทางตันกับหนังผีเหมือนกัน เพราะ
อืม
เราไม่รู้จะหามุมไหนๆใหม่ๆมาเล่าอีกแล้ว พอดีก็ไปเจอมุมแบบนี้มาครับ ก็คือปกติเราดูหนังผีเนี่ย
ครับ
คนเจอผีก็จะวิ่งหนีผีถูกไหมฮะตกใจใช่ไหมฮะ
แน่นอน ผีมาผีมาหลอก
ใช่ แต่เรื่อง Ghost Lab เนี่ย
<laughs> ครับ
เจอผีแล้ววิ่งเข้าหาผีครับ
เดี๋ยวนะนี่คือหนังผีเรื่องแรกที่จะวิ่งเข้าหาผีปกติต้องหนีผี
ใช่ ใช่จะวิ่งเข้าไปถามผีครับว่า
อะฮะ
ผีคืออะไร ผีทำแบบนี้ทำไม
อะฮะ
คือเราตั้งคำถามคือเอาจริงๆแล้วมันเป็น
ครับ
concept แบบนี้ครับเราเอาเรื่องผีกับการตั้งคำถามในแบบวิทยาศาสตร์มาผสมกัน
อือฮึ อืม
ให้มันเป็นหนังผีแนวใหม่ขึ้นมา เพราะผมเชื่อว่า
อา
ยุคนี้เราอยู่ในยุคที่เรามักจะตั้งคำถามกับหลายๆสิ่งรอบๆตัวเกี่ยวกับความเชื่อที่มีมาหรืออะไรหลายๆอย่างเนี่ยเอ้ยเราลองมาตั้งคำถามเกี่ยวกับผีดูไหม
อะฮะ ครับ ครับ โอเค
แล้วมันจะได้คำตอบว่าอะไร
โอเค นี่และสามารถพิสูจน์ได้ด้วยวิทยาศาสตร์จริงหรือเปล่าเพราะเรื่องผีแน่นอนเชื่อมโยงกับไสยศาสตร์ความเชื่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ใช่สองสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกันเนี่ยจะมาอยู่ด้วยกันได้ยังไง
เออ นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ spoil ให้ได้ฟังเพิ่มเติมได้ไหมครับมีอันไหนที่ spoil ได้อีกไหมครับ <chuckles>
จริงๆต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยห้าม spoil เลยครับ
ห้าม spoil เลย
ใช่คือถ้าดูจบ
งั้นผมไม่ถามพี่แล้วผมถามนิชาแล้วกัน <laughs> ห้ามเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ห้ามเลยเพราะว่าจริงๆในเรื่องราวมันก็จะมีจุดพลิกผันมีอะไรหลายๆอย่าง ถ้าใครที่ดูจบแล้วเนี่ย ก็อาจจะต้องขอความร่วมมือว่างด spoil นิดนึง
อื
ครับผม
แค่บอกได้ว่าเฮ้ยอยากให้ไปดูนู่นนี่นั่นแต่ว่าไม่ใช่ตัวเนื้อเรื่อง
ครับผม
โอเคนะฮะ มาถามถึงทั้ง3คนนะฮะนอกจากตัวเรื่องแล้วพี่กอล์ฟครับทำไมถึงเลือกนักแสดง3คนนี้ฮะ
ก็คิวว่างพอดีครับ
เฮ้ย <chuckles> เพราะคิวว่างเนี่ยนะไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว <laughs>
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ คือต้องบอกว่าอย่างน้องต่อนี่ครับ
ครับ
เวลาเราเจอเขาตามที่ GDH นะฮะ
ครับ
เขาจะเดินมาหาผมแล้วบอกว่าพี่ก๊อฟผมเนี่ย ไม่อยากเล่นเป็นพระเอกเลยว่ะ
อืม
ผมอยากเล่นเป็นบทที่มันบ้าๆบอๆเหมือนที่มันท้าทายเหมือนคนบ้าเหมือนอะไรเงี้ยผมก็งงไอ้นี่มันยังไงของมันวะ
เออปกติคนน่าจะอยากเล่นเป็นพระเอกเนาะ
ใช่มันผิดปกติหรือเปล่า แต่มันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เราเจอกันแรก ๆ เลย มันคุยกับผมอย่างนี้ตลอด
อ๋อเหรอ
ใช่แล้ววันที่เราทำสคริปต์เรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยเราก็ค้นพบว่าเอ้ยมันมีบทหนึ่งที่น่าจะเหมาะกับน้องคนนี้
ครับ
เพราะว่ามันต้องใช้ความสามารถทางการแสดงเยอะ แล้วก็เป็นบทแบบ นักวิจัยที่อาจจะแบบคลุ้มคลั่งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออน่าจะเหมาะกับเขาแล้วก็เลยชวนเขามา casting ครับแล้วก็
อาๆ อา
วันที่ casting เนี่ยต้องบอกว่า เขาเล่นจนแบบ จะไม่ให้คนอื่นแย่งบทนี้ไปอะฮะ คือผมหันไปคุยกับน้องผู้ช่วยว่าโหมันเล่นขนาดนี้นี่ไม่คนอื่นไม่ต้องนะกลับบ้านไปเลยพวกมารอ
<laughs> อะฮะคือจะเอาให้ได้อะต่อจะเอาบทนี้ให้ได้
cast เนี่ย จะเอาให้ได้ ใช่จะเอาให้ได้จริงๆครับ
อะฮะ
แล้วเขาก็ได้มันจริงๆใช่ครับส่วนน้องไอซ์เนี่ยก็
ครับผมโอเค
คือเราก็เห็นอยู่แล้วว่าคนนี้เป็นดาวรุ่ง แล้วก็เป็นเด็กที่มี energy สูงมาก
อืม
คือเดินมาจากหน้าปากซอยเนี่ยเห็นเขาโอ้โหพลังเยอะมากมาแต่ไกลเลยคนนี้
เต้นมาจากปากซอยเลยใช่ไหมครับ <laughs>
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น รักติดไซเรนมาแต่ไกล
<laughs>
ซึ่งเราต้องการบทของหมอกล้าเนี่ยมันต้องเป็นคนที่มี energy สูง แล้วก็คือมันถ้าเราเห็นใน
อืม
trailer เนี่ย
ครับ
มันเป็นคนประเภทไหนที่พูดออกมาว่า กูเกิดมาเพื่อพิสูจน์ให้โลกรู้ว่าผีมีจริง คนประเภทไหนมันพูดอะไรแบบนี้เนอะใช่ไหมครับมันต้องเป็นคนที่
อา
obsessed แล้วเป็นคนที่แบบ ลุ่มหลงไปกับเรื่องพวกนี้จริงๆอะฮะแล้วผมรู้สึกว่าไอซ์พาริสเนี่ยเวลาเขาทำอะไรแล้วเขาแบบอินเขาจะทุ่มสุดตัว
อือฮึ อืม
เราก็เลยน้องคนนี้พอมา casting แล้วก็โอ้โหใช่เลยกับสิ่งที่เราต้องการใช่ครับ
ใช่เลย อ๋อโอเคครับอะมาที่น้องนิชา
น้องนิชานะครับ คือน้องนิชาเนี่ยต้องสารภาพตามตรงว่าผมไม่เคยรู้จักเขามาก่อนเลย
อ๋อเหรอครับ
ใช่ครับ ก็มีคนแนะนำมาว่าคนนี้เป็นดาวรุ่ง อยู่เป็นเล่นละครอยู่ แต่ผมก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะละครกับหนังมันต่างกันเยอะนะอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็ผมก็ยัง cast หลายคนมา แต่ก็ยังไม่ได้ที่ต้องการสักทีครับ
ครับ
จนเนี่ยเขามาคนสุดท้ายเลย
ครับ
ของการ casting ไม่บอกว่าเพราะอะไร
อัยยะเมื่อกี้ก็รอฟังอยู่ มาเป็นคนสุดท้ายเลย
ไม่บอกนะ
อา
โอเค ก็คือ <laughs> แต่พอมาปุ๊บเนี่ย คือผมค้นพบว่า เขาเป็นนักแสดงที่ใช้คำว่าฉลาด
ครับ
เวลาพุ่มกับเวลาเรา brief อะไรไปอย่างเงี้ยบางทีเรา brief ระหว่างทางนะนิชาลองปรับตรงนี้หน่อยปรับนี้แล้วเขาปรับได้เลยอย่างที่เราต้องการนะครับ
อา
ผมก็รู้สึกโอ้โห คนนี้นี่พรสวรรค์มากๆ เรารู้สึกว่าโอ้โหนี่คือดาวรุ่งเลยที่เราค้นพบอีกหนึ่งคนครับผมแล้วหลังจากที่ทำงานด้วยกันก็
ว้าว สุดยอด
ก็
ถูกต้องครับฉลาดจริงๆ
เราก็โอเคนะครับแหมการเว้นจังหวะของพี่ก๊อฟนี่รอลุ้นมากเลยนะเนี่ยนะ
โอเค <laughs> ก็
<laughs>
<laughs> โอเคตามคาดเลย
ตามคาดเลยครับ
นี่ก็เลยดึง3คนนี้มาร่วมโปรเจกต์ผีของพี่
ถูกต้องครับผม
นะครับเจาะลึกลงไปอีกถึง character ของแต่ละคนบ้างดีกว่า เริ่มจากพี่ต่อก่อนเลยนะครับบอกให้ได้ฟังหน่อยว่ารับบทอะไร character เป็นยังไงฮะ
ครับผมก็ สำหรับผม character เป็นหมอชื่อวีครับก็คือหมอวี
อืม
จะเป็นคนที่ค่อนข้าง ขี้อายแสดงความรู้สึกตัวเองไม่ค่อยเก่งครับแล้วก็เป็นคนที่
อะฮะ
มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงสูงมากจนขนาดที่ว่า เข้าสังคมไม่เก่งด้วย
อืม
คือผมว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมีเส้นโลกของตัวเองชัดเจน
อะฮะ
ว่าแบบเฮ้ย ขอบเขตของชีวิตเรามันอยู่ที่ประมาณเนี้ยถ้าเขาออกนอกเส้นนี้ปั๊บเขาจะรู้สึกว่าไม่ comfort แล้ว
อะฮะ
ใช่ครับ
คืออาจจะมีความเป็นแบบ introvert มากๆไม่ได้แบบว่าโอ้ชอบที่จะเจอคนอยู่ในโลก
ใช่
ใช่
ของตัวเอง
ใช่แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้ต้องการอะไรเพิ่มนะครับหมายถึงว่า
อะฮะ
คือเขารู้สึกว่าเขาพอใจในความแคบนี้อะไรอย่างเงี้ย
พอใจในโลกของตัวเองแล้วไป่ไงมาไงไปอยู่ในโลกผีฮะ
ใช มันก็ด้วยมีเนื่องจากเขาเป็นคนที่ ถูกเลี้ยงดูโดยการที่แบบทุกอย่างบนโลกเนี้ยเขาเชื่อว่ามันถูกอธิบายได้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์คือทุกอย่างมันมีเหตุและผลของมัน
เพราะเราเป็นหมอเนาะ
ใช่
อา
จนเมื่อเจอเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ย สิ่งที่ยึดเป็นหลักในการใช้ชีวิตมาตลอด มันเหมือนพังลงอะฮะ
อืม
มันเหมือนเมื่อมันเจอเหตุการณ์หนึ่งที่เขารู้สึกว่า เฮ้ย เห็นด้วยตาสัมผัสด้วยตัวเอง
อืม
แต่ทำไมถึงอธิบายถึงเหตุและผลมันไม่ได้วะ
อ๋อเฮ้ยชอบ
มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของคนคนนี้ที่รู้สึกว่า เมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้ และเจอความรู้สึกอะไรที่มันถูกใจเขาอะ
ครับ
มันทำให้เขาก้าวข้ามเส้นตัวเองออกมา
ครับผมเอาล่ะก็เลยมีการก้าวข้ามเส้นตัวเองออกมานะฮะแล้วบทนี้ยากสุดตรงไหนในมุมมองเรา
ใช่ครับ จริงๆก็ยากแต่ตอนเริ่มทำหรือตอนที่ผู้กำกับเขา request อะไรบางอย่าง ถึง character เนี้ยฮะ
อ้าวเหรอครับ
แต่ก็เป็นความซาดิสของผมอย่างที่พี่กอบพูดจริงๆว่า
ครับ
ผมเป็นคนชอบอะไรแปลกๆหน่อยแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องเขาว่า
นะฮะ
ผมไม่อยากเล่นเป็นพระเอกนะ แต่ว่า
<laughs>
แก้นิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวมันดูแบบไม่มีพระเอกให้เล่น
อาโอเคๆ <laughs>
คือจริงๆแล้วผมรู้สึกว่า ผมเชื่อว่าคำว่าพระเอกอ่ะ มันไม่ได้มีแบบเดียว แล้วมันไม่ควรมีสูตรตายตัวว่า
อืม
อืม
character แบบนี้ถึงเป็นพระเอกได้เท่านั้น มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่า ผมอยากจะฉีกในทุกๆครั้งที่ผมทำงาน
อา
ซึ่งอย่างความยากหรือความน่าสนใจความล่อเป้าของโปรเจกต์เนี้ย
อะฮะ
ก็คือตั้งแต่ผมเริ่มได้ยินว่า เฮ้ย เราไม่เคยเจอหนังผีที่มันเล่าทางนี้เลยว่ะ
เออ
ตามมาด้วยแบบ อุ๊ย บทนี้เนี่ย เราจะมีเล่นกับ green screen
อา
ซึ่งผมมาเป็นคนที่เสพพวกเบื้องหลังของนักแสดงแบบเมืองนอกเยอะฮะ
อะฮะ
แล้วก็จะเจอหลายๆภาพยนตร์ที่แบบเราเคยเห็นว่าเขาเล่นกับฉากเขียว โดยที่ไม่มีอะไร
อะฮะ
แล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย ชีวิตหนึ่งอะ โอกาสหนึ่งขอสัมผัสหน่อยได้ไหม
อ๋ออยากเล่นกับ
อะไรแบบเนี้ย
Green Screen มาโดยตลอด
ใช่ แล้วมันประจวบเหมาะพอดีฮะ
ครับ
แล้วก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่า ที่ผมต้องพยายามจนถึงขั้นแบบ ไม่อยากเหลือที่ไว้ให้ใครอ่ะ เพราะผมรู้สึกว่า ผมไม่เคยเห็นเลยหนังไทยที่จะถ่ายด้วยอุปกรณ์อะไรแบบนี้ แล้วถ้าผมพลาดครั้งนี้
อืม
ผมอาจจะไม่มีครั้งต่อไป
อ๋อโอเค
ก็เลยทำให้แบบ
เลย
พยายามที่สุดจนแบบว่าได้เล่น แล้วก็ว้าวกว่านั้นอีกคือมันไม่ได้มีแต่
ครับ
green screen
อะฮะ
มันมีสวม green screen ด้วย <laughs> ในเรื่องนี้
อ๋อ ตอนแรกแค่อยากเล่นกับ Green Screen ก็เจ๋งแล้ว
ใช่
อันนี้ได้สวม Green Screen ด้วย
เดี๋ยวให้คนดูไปจับเอาฮะว่า ผมสวมอะไร
เออโอ้โฮ
ใช่
น่าติดตามน่าติดตามนะฮะโอเคได้พอรู้จักแบบหอมปากหอมคอกับ character นี้นะฮะมาต่อที่น้องไอซ์รับบทอะไร
ครับ
character อะไรครับ
ครับ ผมรับบทเป็นคุณหมอกล้าครับผม
อืม
ก็ <coughs> คุณหมอกล้าเนี่ยจะเป็นเพื่อนสนิทของวีครับซึ่งถ้าเกิดทุกคนได้ฟังวีไปแล้วเมื่อกี้คือวีถ้าเกิดฟังพี่ต่อพูดเนี่ยก็วีจะเป็นคนเหมือนแบบ โลกส่วนตัวสูงแบบคนเก็บอารมณ์ดูนิ่งๆดูจะเป็นเหมือนแบบ
อะฮะ อะฮะ
nerd nerd นิดนึงใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่กล้าเนี่ยเพื่อนสนิทของเขาเนี่ยคือแบบเป็นคนละขั้วเลยครับผมจะเป็นอีกแบบหนึ่งจะเป็นคนที่เหมือนเป็นคนที่
อ้าวเหรอ
expressive มากๆเป็นคนที่เหมือนแบบ มีแบบรู้สึกเยอะออกเยอะแล้วก็เป็นคนที่ <coughs> มั่นใจในตัวเองสูงมากครับผมด
อืม้
วยความที่เขาก็เป็นเหมือนเป็นคุณหมอที่เป็นแบบ top รุ่นมาเลย
อ่าฮะ
เป็นคนที่เก่งมากก็จะเป็นคนที่แบบมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากเป็นคนที่ทะเยอทะยานมากเป็นคนที่เหมือนแบบ
ครับ
มีความฝันที่ยิ่งใหญ่ตลอดเวลาแล้วก็เป็นคนที่เหมือน
อืม
<coughs> ด้วยความที่เขาเนี่ยคุณพ่อเขาเสียตั้งแต่เด็กๆแล้วก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้เขาเหมือนเชื่อเรื่องโลกหลังความตายเรื่องผีอะไรอย่างเงี้ยครับผมและบวกกับความมั่นใจในตัวเองมากๆความเชื่อในความคิดตัวเองมากๆอะไรอย่างเงี้ยฮะมันเหมือนทำให้เขาแบบพอเขาเชื่อเรื่องนี้มากๆแล้วเขาก็เป็นคนที่ฝันใหญ่มากๆเขาเลยเหมือนอยากจะพิสูจน์เรื่องเนี้ยเป็นคนแรกที่พิสูจน์เรื่องเนี้ยให้กับทุกๆคนได้รู้ว่าผีหรือโลกหลังความตายมันมีอยู่จริง
อือหือ อืม ก็เหมือนก็คือประโยคที่พี่ก๊อฟบอกเมื่อกี้อะไรนะเกิดมาเพื่อ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
พิสูจน์ให้โลกรู้
พิสูจน์ให้โลกรับรู้ว่าแบบผีมีจริงใช่
พิสูจน์ให้โลกรู้ อ่า
อุ้ย
ครับ
นึกว่าฟังใน trailer
เฮ้ยเอ้ย
<laughs> ออกมาแล้ว
<laughs> อยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้วเออ
อ่า โอเคนะฮะแล้ว
ครับ
ก็เป็นการร่วมงานกับพี่ต่อ
ครับ
แล้วก็พี่นิชา เป็นไงบ้าง
ใช่ใช่ฮะคือเอาจริงๆกับพี่ต่อเนี่ยผมเคยเจอมานานแล้วครับตั้งแต่เริ่มแรกสุดผมเข้านายใบนายมาก็อยู่กับพี่ต่อมาตลอดพี่นิชาเนี่ยจะเป็นครั้งแรกครับผม
ครับ ครั้งแรกเลย
ก็แต่ว่า พี่ต่อเนี่ยคือเอาจริงๆเราไม่เคยได้แบบ แสดงจริงๆจังๆด้วยกันขนาดนี้ครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเจอกันแบบ
อ่าฮะ
นิดๆหน่อยๆตลอดครับผมถึงแม้จะอยู่ในเรื่องเดียวกันแต่ว่าไม่เคยได้แบบเข้าซีนจริงๆจังๆด้วยกันมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าฮะ โอเคแบบคุยกันต่อหน้าอย่างนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผมก็จะเป็นครั้งแรกเลยที่เหมือนแบบได้ออกกองกับพี่ต่อได้แบบทำร่วมงานจริงจังอะครับผม
อ่าฮะ
ก็สนุกฮะสนุกคือตอนแรกอะผมรู้สึกว่าผมอะ มาด้วย inner แบบเอ๊ะเรามีพี่ๆทั้งสองคนที่เก่งมากๆอะไรเงี้ยเราอยากมาแบบซึมซับเราอยากมาแบบดูการทำงาน professional เราอยากมาแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่ามาถึงกลายเป็น เราแบบเราเหมือนเราต้อง up level นิดนึงอะครับตอนแรกเรามาเราอยากมาเป็นน้องที่น่ารักเราอยากจะมาแบบดูแลพี่ๆแต่ปรากฏว่าพี่ๆนี่คือแกล้งเก่งมากครับผมไม่รู้เขาแบบ
อืม อ่าฮะ <laughs> เอาเหรอ
เฮ้ย
เขาแบบมี
อันนี้ไอพูดถึงคนบนนะเฮ้ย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 
พี่ต่อพี่ต่อคนเดียวหรือเปล่า
เอาชี้กันไป
เออ
เออ
มาแล้วชี้กันไปมาทั้งคู่เลยใช่ไหม
อันนี้ผมว่าต้องให้ทั้งคู่ครับต้องให้ทั้งคู่
<laughs>
จริงกลายเป็นว่าน้องเล็กสุดเนี่ยจะต้องมีแบบ skill การป้องกันตัวเพิ่มขึ้นนิดนึง
อ๋อ skill ป้องกันตัวด้วยนี่
นิดนึงนิดนึง
อ๋อถามว่าได้อะไรจากเรื่องนี้ก็ skill ป้องกันตัวด้วยอะ
นิดนึงนิดนึงฮะเราต้องแบบเริ่มแบบเอ๊ะเขาพูดจริงหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
ก็คือ
ครับ
ต้อง
ในเรื่องเนี้ยไอซ์อะฝึกยูโดก็คือใครแกล้งแบบไอซ์จะจับทุ่ม
<laughs> ขนาดนั้นใช่ไหมครับ
<laughs> อย่างงี้
คือต่อเนี่ยในกองเนี่ยก็จะเป็นนักบูลลี่อันดับหนึ่ง
โอ้โห
เฮ้ย
ในกองเลย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นั่นไง
อุ้ย
คือบูลลี่ทุกคน
อุ้ย
ตั้งแต่แบบแม่บ้านนะไฟยันนางเอกเพื่อนร่วมแสดงบูลลี่หมด
เนี่ยต้องให้พี่ก๊อฟถึงก็เอ่ยปากเลยนะเนี่ยแต่ว่าชัดเจนมาก
จริงๆแล้วอ่ะ ศัพท์คำว่าบูลลี่ของพี่ก๊อฟอ่ะเขาไม่ได้แปลว่ารังแกหรืออะไรอย่างงี้นะพี่เขาหมาย
อ๋อ
เออ
ถึงว่าคนที่มีสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกัน
สัมพันธไมตร
โอ
ใช่ใช่
ีโอ้เคโอเค
โห
หยอกล้อกับทุกคนอะไร
โอ้เปลี่ยนอย่างนี้เลยเหรอ
อ๋อ
เราสนิทชิดเชื้อจนถึงขั้นเราพูดทุกอย่างกัน
อย่างนี้
อืม
ได้ตรง
อืมโอเค
อืมอ่า
ๆนะ
คือหมอ
ไม่
คือไอหมอวีนี่แค่บทบาทเฉยๆที่แบบเป็น introvert ไม่ชอบคุยกับใครแต่ว่าจริงๆแล้ว
อ่า
ผมถึงบอกว่าเขาต่างกับผมมากไงหมอ
เรามีสัมพันธไมตรี เออ
ไม่แต่ว่ามันดีนะเพราะว่าจริงๆตอนแรกอะด้วยความที่เรื่องเนี้ยก็เป็นหนังเรื่องแรกของผมผมมีความแบบกดดันตื่นเต้นอะไรอยู่เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วพอมาเจอพี่ๆที่เขาแบบแกล้งเยอะๆอย่างเงี้ยครับมันทำให้เราเหมือนเราแบบ
อ่าฮะ อ่าฮะ
relax
โอเค
ขึ้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยในกอง
ก็ต้อง relax หน่อยแหละเพราะว่าหนังผีด้วยถูกไหมเลยอยากจะถามเห่มือนกันว่าซีนไหนแบบหลอนสุด
ใช
โอ้
อ๋อ คำถามนี้คือไม่ว่าที่ไหนจะถามผมจะตอบเหมือนเดิมเลยครับเพราะว่ามันเป็นซีนที่ผมแบบจำฝังใจมากๆคือมันจะมีซีนที่หมอกล้าจะต้องไปล่าท้าผีครับผมไปเหมือนพิสูจน์ว่าแบบผีมีจริงอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็
อืม
จะต้องเป็นซีนที่ <coughs> หมอกล้าเนี่ยจะต้องไปพิสูจน์ที่สุสาน
อือฮึ
แล้วด้วยความที่มันเป็นสุสานเราก็มันก็เซตไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็เลยต้องเป็นเหมือนสุสานจริง
ไปถ่ายที่จริง
สุสานแบบสถานที่จริงของจริง
ไปสุสานจริง
ที่ถ่ายจริงครับ
ใช่ครับ และกว่านั้นก็คือแบบคือปกติพอเวลาเราไปถ่ายทำอย่างเงี้ยเราก็จะมีหลายๆคนมีกองมีช่างไฟมีโอ้ยเยอะแยะแบบไฟสว่างอะฮะนึกออกไหมถึงแม้ว่ามันจะเป็นหนังผีแต่มันก็สว่างอะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
อันนี้คือมันเป็นซีนที่เราถ่ายด้วยกล้องตัวเล็กอะฮะเราติดไปกับตัวผม
อ่า
เพราะฉะนั้นมันจะมีแค่ผมคนเดียวกับไฟติดหัวที่แบบที่ทำให้เราเห็นนิดๆหน่อยๆอะฮะ
โอ้ my god
เป็น one man production นะวันนั้นนะ
ใช่
ใช่ใช่
<laughs> ถ่ายคนเดียว
แล้วคือในหัวผมตอนแรกก็นึกว่าเอ้ยก็เราไปอีกวันนึงเราจะไปออกกองเดี๋ยวเราก็คงไปเจอพี่ๆทุกๆคนพอผมไปถึงคือมีพี่ก๊อฟ กับพี่ช่วยแล้วก็พี่ช่างแต่งหน้าอยู่คนหนึ่งแล้วก็พอแต่งหน้าเสร็จพี่ก๊อฟก็แบบอ่ะลงไปเดิน <laughs> แล้วผมก็แบบฮะพี่ไม่มีใครมาด้วยเลยเหรอ
เออฮะ
ก็ไม่เดินเลยแล้วก็เก็บภาพมาเยอะๆนะเอาแบบขอเห็นชัดๆ
อ่า
เฮ้ย
สวยๆนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ผมก็แบบ ได้ครับพี่
อ่าฮะโอเค
แล้วผมก็ค่อยๆเดินไปแล้วแบบมันจริงเกินไปอะผมตอนนั้นมันกลัวมาก
อ่าฮะ แล้ว
มันจริงเกินไป
แบบผมรู้สึกว่าผมเหยียบใครอยู่หรือเปล่าผมขอโทษนะครับอะไรอย่างเงี้ยเออแบบ
ที่ อือฮึ ที่ต้อง up skill เพราะว่าโดนผู้กำกับแกงด้วยนะฮะใช่ไหมณจุดนี้
ด้วยด้วยฮะ
เมื่อกี้ที่บอกว่าเหยียบใครคือเหยียบใครนะ
จริงๆเราอยากให้
หมายถึงว่ามันสุสานไงพี่แบบที่
ใช่ใช่เป็นพื้น
สุสาน
พื้น
อ๋อ
อ่า
ที่พื้นไม่รู้ว่าแบบมี
มีแหละเหยียบบ้างแหละ
ใครอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
คือจริงๆตัวเองไม่อยากเหยียบ
ผมก็แบบไหว้อะไรอย่างเงี้ย
อือฮะอ๋อตัวเองไม่อยากเหยียบ
ให้น้องเข้าไปเหยียบแทน
<laughs>
เออแล้วพี่ก๊อฟก็ยืนรออยู่ข้างบนแบบอ่ะไปไปไป
ครับ
แต่ของไอซ์เนี่ยหลอนหลายซีนเลยฮะผมยังหลอนเลยพี่มีซีนหนึ่งที่ไอซ์อมเหรียญนะฮะผมหลอนเลยวันนี้กอง
โอเค เหรอ
ฮะ
คนเยอะมากนะตอนถ่ายอ่ะ
อ่าฮะ
แต่แบบผมหลอนเลยแบบเฮ้ยนั่นเหรียญใครเนี่ยอมเข้าไปน่ะ
โอ้ย
แบบ
หยอมีอมเหรียญ
ผมก็
อมเหรียญเหรอ
อมเหรียญแล้วต้องนอนข้างๆศพ
พี่ต่อพูดจริงอยู่ปะเนี่ย
เอาพูดจริง
แล้วที่
เนี่ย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 
เออ
เนี่ยคืออะไรแบบเนี้ยผมถึงต้อง
<laughs> โดนบูลลี่บูลลี่บูลลี่
up skill ว่าแบบเอ๊ะเขาพูดจริงหรือเขาพูดเล่นหรือเขาแบบอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ หมายถึงที่หลอนคือแบบว่าอมเหรียญจริงๆอะเหรอใช่ไหม
เออคือแบบหมายถึงว่าผมไม่ได้อยู่ตรงหน้าเซตแต่ผมเห็นผมว่าเหรียญใครเนี่ยอมเข้าไปได้ยังไง
อ่ะ เออ
เออ
<laughs> มันหลอนหลอนคนละแบบละ
ใช่ใช่ อ๋อครับครับ
เออ เออโอเคโอเคโอ้โหแหมแค่ฟังนี่ก็จินตนาการนี่ก็มีความเสียวไส้อยู่เหมือนกันนะฮะอ่ะไปกันต่อน้องนิชา
ค่ะ ค่ะ
รับบทเป็นใคร character เป็นยังไงฮะเล่าให้ฟังหน่อย
รับบทเป็นใหม่ค่ะใหม่ก็คือจะเป็นแฟนกับหมอกล้าค่ะก็จะเป็นผู้หญิงแบบ
อือฮึ อืม
working woman นะคะเป็น perfectionist คือชอบความ perfect ความมั่นคงทุกๆอย่างอะไรเงี้ยแบบ
อืม
ชีวิตจะต้องมีเหตุมีผลเป็นแบบเป็นแผนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นคนที่แบบ
อืม
ถ้าอยากจะรู้อะไรหรืออยากจะแบบ หาเหตุผลให้สิ่งเนี้ยก็คือจะตามหามันให้ได้
อืม
ค่ะประมาณนั้นก็แต่ก็เป็นคนแบบ
อ่าฮะ
อัธยาศัยดีคือจะเป็นตรงกลางระหว่างสองคนเนี้ยค่ะคือเป็นมนุษย์ปกติที่สุดในเรื่องนี้
ใช่ใช่
ในเรื่องใน
ถูกต้องถูกต้อง
<laughs> ในเรื่อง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 อืมค่ะ
เรื่องในเรื่องแหมพี่ต่อ <laughs> เออฮะอ๋อเป็นแบบเป็น
ใช่
working woman อย่างงี้
อันนี้สร้อยมันใส่ไม่ลงเหรอครับหรือยังไงครับ
เออมันเป็นการใส่แบบใหม่ค่ะ
อ๋อโอเค <laughs> เป็นมนุษย์ปกติ
เออเออเอออ๋อเป็นมนุษย์ปกติ
<laughs> เป็นมนุษย์ปกติ <laughs> พี่กอฟ
<laughs> เห็นไหมเห็นไหมผู้กำกับเรานะ
<laughs>
<laughs> อ่าฮะอ่ะ
อ่ะต่อต่อต่อ
แล้ว
ค่ะ
หนังผีเรื่องนี้ในมุมมองของเราแตกต่างจากหนังผีเรื่องอื่นยังไง
ค่ะ คืออย่างที่ พี่กอฟกับพี่ต่อพูดไปอ่ะคือเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ คือหลายๆคนมักจะแบบเถียงกันตลอดอะค่ะ
อ่าฮะ
อย่างหนูยังเคยเถียงกับตัวเองเลยบางทีว่าตกลงเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อดีไอ้เรื่องแบบนี้อะไรเงี้ยหรือว่า
อืม
ทำไมเราอยู่ที่เดียวกันคนนึงบอกเห็นคนนึงไม่เห็นหรืออะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่เราเถียงกันมาตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะใช่
อืม ตั้งแต่ไหนแต่ไรเด็กๆก็คุยกันก็พูดกันอือฮึ
ใช่ค่ะแล้วหนูรู้สึกว่า พล็อตเรื่องอ่ะหยิบสิ่งเนี้ยมาต่อยอดได้แบบแปลกใหม่อะค่ะเพราะตอนแรกที่พี่ก๊อฟเล่าเรื่องให้ฟังหนูยังตื่นเต้นเลยว่าแบบแล้วผีมันจะไปพิสูจน์เป็นวิทยาศาสตร์ได้ด้วยทฤษฎีไหนหรอมันจะ
อืม
หมอสองคนนี้จะทำยังไงให้มันออกมาเป็นวิทยาศาสตร์ได้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่า
อืม
มันเป็นแนวใหม่มากๆที่ยังไม่เคยเห็นใครทำมาก่อน
อืม
ค่ะใช
นะ
่
รอติดตามกันดูนะฮะอ่ะถาม
ค่ะ
feeling ทั้ง3คนกับการร่วมงานกับ Netflix นิชาร่วมงานกับ Netflix ครั้งแรกเลยเป็นไงบ้างครับ
ใช่ค่ะก็ดีใจมากค่ะคือ Netflix เป็นแพลตฟอร์มที่เราแบบ ดูหนังดีๆดูสารคดีดีๆคือ
อืม
หลายๆอย่างอยู่ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าหนังของเราจะได้ไปอยู่บนแพลตฟอร์มเนี้ยก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆที่หนังไทยได้ไป
อือหือ
ร่วมงานกับ Netflix แบบจริงจังแบบนี้ค่ะ
เนาะแล้วแบบที่พี่ก๊อฟบอกก็คือแบบโอ้โหไปสู่สายตาของคนทั่วโลกได้เลยอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ผ่าน Netflix นี่แหละเนาะ
ใช่ค่ะ
เยี่ยมเลยครับไอ้ฮะ
รู้สึกดีใจครับผม
อืม
ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นเพราะผมรู้สึกว่าด้วยสถานการณ์ตอนเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เหมาะมากเลยนะในการที่หนังเราจะได้ไปอยู่ในNETFLIX
อ่าฮะ
เพราะว่าผมรู้สึกว่า ตอนนี้มันทำให้เหมือนทุกๆคนสามารถเข้าถึงหนังของพวกเราได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมมันแบบ
อืม
เออมันเจ๋งดีครับ
เนอะ
<laughs> ครับ
เพราะก็แพลตฟอร์มระดับโลกอ่ะเนอะ
เออ
เออ
NETFLIX อ่ะ
ใช่แล้วก็แบบเหมือนช่วงเวลาที่ก่อนหน้าเนี้ยที่ผ่านมาเราก็อยู่กับ
ใช่ค่ะ
NETFLIX มาแบบโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพอ
อืม
อ่าฮะ
สุดท้ายหนังเราได้ไปอยู่ข้างใน NETFLIX มันก็มีความแบบ
อ่า
ตื่นแบบดีใจแล้วก็ภูมิใจอยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับผมอืม
เนอะโอ้โหเนี่ยก็แค่คนทั่วไปก็คือจะเป็นคนที่ได้ดูแต่เราก็คือมีส่วนร่วมอยู่ในผลงาน่นั้นที่อยู่ใน NETFLIX นะเป็นอีก
ใช ใช่
ใช่ค่ะ
feeling หนึ่งเลย
ครับ
เยี่ยมมากครับพี่ต่อฮะ
ครับ ของผมกับไอซ์นะฮะ จริงๆแล้วเราสองคนเนี่ย น่าจะเป็นครั้งที่2ที่ได้เจอ NETFLIX
ไม่ใช่ครั้งแรก
แต่ว่าเป็นครั้งแรกที่เราเจอกันแบบเต็มโปรเจกต์
อืมอืม
คือครั้งแรกสุดที่ผมกับไอซ์ได้มีโอกาสร่วมงานกับ
อืม
NETFLIX เนี่ย คือตอน
ครับ
The Standard หรือเคว้ง
อืม
อ่า
ซึ่งไปรับเชิญกันตอนจบ
อืม
อ่า
ใช่
ใช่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 
ซึ่งอันนั้นน่ะ ผมจะบอกเลยว่าความประทับใจของผมมีกับ NETFLIX มาตั้งแต่ตอนนั้นเลยคือ
ครับ
การที่เราได้ไปเห็น production แบบนั้น วิธีการทำงานแบบที่มันมีความลูกผสมอะฮะ มันมีความเป็นไทยด้วย มีความอินเตอร์ด้วย
ครับ
รวมถึงตอนที่ เรามาทำ Ghost Lab ครั้งเนี้ย ตอนแรกเราไม่รู้เลยว่าเราจะแบบได้ X กับ NETFLIX ซึ่ง
อืม
พอมารู้ที่หลังมันยิ่งดีใจฮะ เพราะว่าครั้งแรกที่ผมเจอ NETFLIX เราเจอกันแป๊บเดียว แต่เขาสร้างความประทับใจให้ผมเยอะมาก
อ่าฮะ ครับ
นั่นแปลว่าวันนี้ถ้าผมได้เจอเขาเยอะมาก ความประทับใจนั้นก็น่าจะเยอะมากๆๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เลย <laughs> มีบัญญัติไตรยางศ์ให้ด้วย <laughs> เป็นคน logic จริงๆนะ ใช่ใช่ก็ล้นเลยนะกับความประทับใจที่มีกับ NETFLIX กับเราทั้ง3คนเลยเนอะ
ใช่ ครับ ใช่ครับ
พี่เก้าครับในฐานะผู้กำกับครับเป็นไงฮะได้เจอทีมระดับโลกทีมมืออาชีพครับ
ครับผม ก็ ถือว่าเป็นการเรียนรู้อีก step หนึ่งของตัวผมเองแล้วก็กับทาง GDH ด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมี เขาเรียกมาตรฐานและการ standard ของ NETFLIX เนี่ยไปอีกเวลหนึ่ง
อืม อืม
ซึ่งมันทำให้เราได้พัฒนาตัวเองครับ แล้วก็ได้เรียนรู้กระบวนการ ซึ่งคิดว่า มันจะไม่ใช่แค่ครั้งแรกที่เราร่วมงานกัน คิดว่าน่าจะมีครั้งต่อไปแล้วมันน่าจะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับผมโอ้โห
ครับผม
เป็นยังไงครับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับวันนี้พามาที่ห้องทดลองแล้วก็มาคุยกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังของโปรเจกต์ผีนี้เลยนะฮะที่แบบว่าเป็นแกนนำเลยอ่ะเนาะเห็นแล้วคือเชื่อว่าอยากจะดูกันแล้วอยากจะรับชมกันแล้วนะฮะ2 ทุ่มนะฮะสตรีมมิ่งพร้อมกันทั่วโลกทาง NETFLIX นะครับ
หลายหลายๆคนเนี่ยได้ดู trailer แล้วแอบบ่นนิดนึงบอกว่าโอ้โห ทำไมเล่าเรื่องเยอะจังอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยในหนังเนี่ยมีอะไรมาเซอร์ไพรส์อีกเยอะเลยครับไม่ต้องกลัวว่าเรา
อ๋อ อื ม
spoil เนื้อหาเยอะเกินไปหรือเปล่าไม่ต้องห่วงเลย
อือหืออือหือ
ยังมีให้ลุ้นอีกเพียบ
ยังมีให้ลุ้นอีกเพียบนะเห็น
ใช่ใช่ใช่
น้องนิชามาแวบหนึ่ง
อ๋อ
นะฮะ
จริงๆเล่นเป็นนางเอกหรือเปล่านะ
เฮ้ยไม่น่าหรือเปล่า
เออเล่นเป็นนางเอกหรือเปล่านะ
อ๋อจริง
นะหรือ อะไรนะ
โอ้ย เราก็อยากรู้คำตอบ
ใช่ใช่ แฟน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 นิชาเขาจะบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่ค่อยเห็นนิชาเลยใน trailer อะไรเงี้ย
ใช่ไหม
ค่ะ
จริงๆคนเนี้ยเป็น key man สำคัญของเรื่องเลยครับ
เอ๊ยยังไงนะ
ว้าว
บอกได้แค่นี้บอกได้แค่นี้
บอกได้แค่นี้โอเคโอ้โหรอเลยนะฮะ2 ทุ่มครับสตรีมมิ่งพร้อมกันทั่วโลกทาง Netflix นะฮะพี่กอล์ฟฮะถามถึงความคาดหวัง
ครับผม
ผลสำเร็จของ Ghost Lab ฉีกกฎทดลองผีครับ
ครับก็จริงๆก็อยากให้คนเข้าไปดูแหละครับแล้วก็สนุกสนานไปกับการผจญภัยของทั้ง3คนในเรื่องครับผมว่า น่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนดูแล้วน่าจะสนุกไปกับมันครับผม
แบบนี้รอเลย2 ทุ่มนะฮะโอเค นักแสดงทั้ง3ท่านอยากให้เชิญชวนพี่ๆสื่อมวลชนที่ดูอยู่ตอนนี้มาร่วมโปรเจกต์ผีกับเราครับ น้องนิชากันเลย
ค่ะก็อยากชวนทุกคนมาดูค่ะมาลุ้นไปด้วยกันว่าแบบ การทดลองเนี้ยมันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับพวกเราทั้งสามคนและคนรอบข้าง ค่ะก็ไม่พูดอะไรมากขอให้ไปดูค่ะ
เด้อไอซ์ครับ
ครับผมก็อยากจะฝากไว้ด้วยครับผมฝาก Ghost Lab ฉีกกฎทดลองผีไว้ด้วยนะครับผมก็เป็น หนังเรื่องแรกของผมแล้วก็เป็นหนังที่เหมือนทุกๆคนเนี่ยเต็มที่มากๆจริงๆผมเห็นตอนอยู่ในกองคือทุกคนสุดมากจริงๆแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเหมือน เปิดใจครับผมเปิดใจให้กับหนังผีแบบใหม่ๆคอนเซปต์ใหม่ๆวิธีการเล่าแบบใหม่ผมรู้สึกว่าทั้งคนที่กลัวและไม่กลัวผีเนี่ยถ้าเกิดได้เข้ามาดูผมรู้สึกว่าจะได้ความรู้สึกอะไรที่ใหม่และน่าจะ enjoy กันได้อย่างแน่นอนครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมเรื่องนี้ครับ
ครับพี่ต่อครับ
ครับผมอ๋อกล้องนี้ครับ ก็
<laughs>
ถึงพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆคนเลยนะครับ ยังไงก็ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวภาพยนตร์เรื่องนี้ไว้กับพี่ๆด้วยนะครับผมก็เป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องที่ตัวผมเองชอบมากๆ และผมเชื่อว่าทีมงานทุกๆคนเราชอบมันมากๆจริง ๆ แล้วความชอบของพวกเรามันมากขนาดเนี้ยเราก็เลยหวังว่าพวกพี่จะชอบมันเหมือนกัน แล้วก็ เมื่อพวกพี่ชอบมันเราก็หวังว่าพวกพี่จะเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงที่ช่วยกัน support ภาพยนตร์เราแล้วกันครับ ยังไงก็ เป็นภาพยนตร์ไทยอีกเรื่องหนึ่งที่ ต้องการแรงสนับสนุนจากทุกๆคน ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวพี่ๆไว้ด้วยนะครับ
นี
ฝากด้วยคร่ับ
เชื่อว่าพี่ๆทุกคนรออย่างแน่นอนนะฮะส่วนตอนนี้ขอบคุณมากๆนักแสดงนำทั้ง3คนนะฮะน้องนิชาน้องไอซ์และน้องต่อนะฮะรวมถึงผู้กำกับของเราครับพี่กอล์ฟครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณคร
ครับ
ขัอบ
บ
ะ
คุณนะครับผม